ร่วมสร้างเสริมกำลังใจให้คนไทยไม่ท้อโดยธนาคารกสิกรไทย
ที่หมู่บ้านดอยช้างเนี่ยนะคะ มีกี่ชนเผ่าคะ
3 ชนเผ่าครับ
3ชนเผ่านะคะ แล้วก็มีกี่ครัวเรือนคะ
มีทั้งหมด800 กว่า
ค่ะ
หลังคาเรือนนะครับ
มี
มีพี่น้องอีก้อ
อ่าฮะ
แล้วก็มีลีซู แล้วก็มี คนจีนนะครับมี3ชนเผ่า
น้ำเพิ่งสังเกตดูนะคะว่าทุกคนบนดอยช้างเนี่ยจะภูมิใจกับกาแฟของตัวเองมากๆเลย แต่ว่า ทราบมานะคะว่าในช่วงสงกรานต์เนี่ยมีลูกเห็บตกบนดอยช้าง เรียกว่าขาวโพลนทั้งดอยเลย
ครับ
ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างตกใจไหมคะ
โอ้ตกใจเลยครับทั้งดอยเนี่ยคือเขาหมดเลยไม่เคยเห็นมาก่อน
ค่ะ แล้ว มีผลกระทบอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ถ้าพื้นที่เพาะปลูกกาแฟเสียหายไปประมาณ 6,000 กว่าไร่นะฮะ คือถ้าคำนวณเป็นผลผลิตออกมาเนี่ยในเอเรียลักษณะนี้เนี่ยก็ตกประมาณ1,000 กว่าตัน
ค่ะ
ก็หลักร้อยล้านนะครับ
แล้วทำยังไงคะมีการจัดการอย่างไรต่อไปพอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น
คือสิ่งหนึ่งที่จะคุยเราพูดคุยกันเองนะฮะ
ค่ะ
เราก็ยังต้องเข้มแข็งอยู่มันเป็นเหตุการณ์ธรรมชาตินะครับเราไม่สามารถที่ไปปกป้องอะไรได้ แต่มันทำให้เราได้สื่อถึงชาวบ้านทุกคนได้ว่าเราเองก็มีส่วนร่วมที่ทำให้ธรรมชาติมันเสียหายในช่วงเมื่อ 30-40 ปีที่แล้วใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะสื่อให้ทุกคนมาร่วมมือกันปลูกป่าคืน ป่าสู่ชุมชนอะไรเนี่ยมันก็เป็นเหตุผลที่น่าฟังขึ้น
ค่ะ แล้วถ้าหากมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นอีกจะทำยังไงเรามี เรียกว่ามีวิธีการป้องกันอะไรไหมคะเตรียมการ
ข้อที่หนึ่งอย่าเกิดเลย
ค่ะ
<laughs> เนาะข้อที่สองมันป้องกันไม่ได้ครับ
ค่ะ
มันภัยธรรมชาติเนาะ
ค่ะ
แต่
คืออย่างหนึ่งที่ช่วยได้ก็คือต้นไม้นะฮะต้นไม้อย่างที่ทุกวันนี้ที่เราคือพยายามที่จะคุยให้กับชาวบ้านชาวบ้านเขาเข้าใจคือมีต้นไม้ที่จะอันนี้คือต้นไม้
ปกป้องมาได้ระดับหนึ่ง
ปกป้องมาได้ระดับหนึ่ง
ก็โชคดีว่าสายพันธุ์กาแฟที่ในบ้านเราอะนะฮะเป็น ถ้าพูดตามภาษาเนี่ยเขาเรียกว่า shade grown coffee เป็นกาแฟที่ปลูกภายใต้ร่มเงา งั้นหลายๆคนที่เคยพูดว่าการขยายพื้นที่ปลูกกาแฟไปต้องไปทำลายป่าต้องไปอะไรเข้าใจผิดทั้งหมด
ค่ะ
กาแฟสายพันธุ์ที่ปลูกในบ้านเราต้องการร่มเงาฉะนั้นการคืนป่าสู่พื้นที่ในการปลูกกาแฟเนี่ยง่ายขึ้นเลยเราอธิบายตรงนี้ให้ชาวบ้านเข้าใจว่า เราปลูกกาแฟเราจะได้ป่ากลับคืนมา
มาจนถึงทุกวันนี้นะคะอาบอสคิดว่ามีสิ่งไหนที่คิดอยากจะแก้ไขในปัญหาเพื่อที่จะให้มีอะไรที่ดีขึ้นในวันข้างหน้าบ้าง
ถ้าพูดถึงเรื่องปัญหานะฮะตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ยปัญหามีทุกวัน
ค่ะ
เนาะเพียงแต่ว่ามันซีเรียสแค่ไหนอะไรยังไงแต่ในบนพื้นฐานของปัญหาเนี่ยเรามีความฝันอยู่นะฮะฝันว่าอยากจะเห็นชุมชนนี้เข้มแข็งอยากจะเห็นการศึกษาที่ดีการรักษาพยาบาลที่ดี พวกเราคุยกันเราฝันแม้กระทั่งว่าอยากปรับโครงสร้างทั้งหมู่บ้านด้วยซ้ำไปวันหนึ่งในอนาคตเรามองเห็นว่าจากนี้พ้นไปสัก7 ปี 10 ปีเนี่ยเรามีเม็ดเงินมากพออาจจะต้องใช้ถึงเป็น 2-3 พันล้าน เราคิดว่าเราทำได้นะฮะแล้วก็อยากจะปรับโครงสร้างหมู่บ้านทั้งหมดเหมือนกับที่เราเคยไปเห็นมาจากตรงนั้นตรงนี้อะไรแบบนี้ครับ
มันไม่พอคือมันยังคิดว่าคือยังทำดีไม่พอครับ มันต้องทำต่อไปเรื่อยๆทุกวันนี้มันต้องทำต่อ วันนี้ก็ไม่ใช่เราต้องทำให้ดีกว่านี้ได้
ด้วยคุณภาพของกาแฟดอยช้างนั้นโด่งดังไปไกลถึงต่างแดน ใครต่อใครทั่วโลกจึงอยากเข้ามาสัมผัสยังแหล่งเพาะปลูกโดยตรงนะคะ1 ปีที่ผ่านมาสถาบันกาแฟดอยช้างจึงก่อกำเนิดขึ้น เพื่อเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับกาแฟและดอยช้างอย่างไม่ปิดบังค่ะ
ทำไมต้องเปิด Academy คืออยากจะให้บนดอยอย่างเช่น ดอยอื่นที่ไม่มีโอกาสเหมือนอย่างดอยช้างเนี่ยเราอยากจะให้โอกาสเข้า คือเข้ามาศึกษาและเรียนรู้ในสิ่งที่เรามีอยู่ สิ่งที่เราเจอมา ว่า เมื่อก่อน อย่างที่นี่ฮะที่บอกว่าเราขอไปดูงูขอข้อมูลขออะไรก็แล้วแต่มันไม่ให้เลยมันไม่มีหรืออาจจะไม่มีก็ได้ เราไปขอแต่มันไม่ได้ ก็เลย ตอนนี้ก็คือคนที่ด้อยโอกาสหรือด้อยในจุดนี้นี่เราอยากจะให้เขาเข้ามา ศึกษาในตัวของ Academy ที่เราเปิด
คืออย่างการเปิด Academy ขึ้นมาเนี่ยยอมรับว่าเป็นความสุขมากๆคืออย่างน้อยเราได้เริ่มนับหนึ่งละ ใช่ไหมฮะ ที่เราทำผ่านมา5 ปีเนี่ย วันที่เปิด Academy คือ วันที่เข้าปีที่6ที่เราผ่านมาถือว่าเราได้เริ่มนับหนึ่งณวันนี้ช่วง5 ปีนั้นเป็นขั้นเตรียมการเท่านั้นเองว่า สิ่งที่คาดหวังไว้มันจะเกิดมันแล้วมันเกิดละ ฉะนั้นพอเริ่มนับหนึ่งเนี่ย มันหาที่สิ้นสุดไม่ได้แล้วมันไม่ใช่ความสำเร็จ สิ่งที่เราทำเป้าหมายมีแค่นี้เราสามารถที่จะทำเกินจากเป้าหมายได้แล้วก็ถือว่า ทุกคนได้รู้ว่าเราได้พยายามเต็มที่แล้วมันได้มากกว่าที่คิดด้วยซ้ำไป แต่มันก็ยังมีลูกหลานให้ต่อยอดต่อไปอีกต่อไปอีกวันนี้แต่เดิมเลยเริ่มต้นจากการที่เราคิดว่า แค่มาร่วมมือกัน ให้ความเป็นอยู่ดีขึ้นเอาหลังจากพอความเป็นอยู่ดีขึ้นเราสามารถสร้างอะไรให้พวกเราเองได้วันนี้นอกจากแค่ตรงนั้นแล้วเนี่ย เราเริ่มสร้างชื่อเสียงให้ประเทศชาติได้ใครจะเชื่อ พวกเราคนโง่ๆเง่าๆแต่ชื่อเสียงไปไกลทั่วโลกเลย อะไรตรงนี้ต่างหากอะศักดิ์ศรีของเขากลับมาแล้วความภูมิใจของเขา วันนี้เขาเป็นคนไทยที่เป็นเชื้อชาติอีก้อ ใช่ไหมครับสัญชาติไทย มันเป็นความภูมิใจที่รวมกันหมด มันรวมกันหมดอยู่ในตัว ประเทศไทยก็ได้บุคลากรที่มีความเข้มแข็งขึ้นแบบชัดเจนเลยไม่ใช่เม็ดเงิน ตรงนี้เม็ดเงินซื้อไม่ได้ ใช่ไหมผมถึงบอกว่าต้นทุนคือความพยายาม ผลกำไรคือความสุข
没苏呢，做啥啥啦来老马诺，不都参加牛平当的。
คุณผู้ชมคะ วันนี้นะคะ คนบนดอยช้างมีความสุขมากขึ้น มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เด็กๆที่เติบโตในไร่กาแฟ มีโอกาสทางการศึกษาสูงขึ้นนะคะ และที่สำคัญทุกอย่างบนดอยช้างนะคะ จะต้องดีขึ้น และนี่ก็คือความตั้งใจของคุณวิชาพรหมยงค์และคุณปณชัยพิสัยเลิศนะคะสองแรงที่เป็นผู้บุกเบิกสร้างกาแฟดอยช้างเพื่อคนดอยช้างทุกคนค่ะ และนี่ก็คือบทพิสูจน์ของความเป็นคนไทยหัวใจไม่ท้อของเราในวันนี้นะคะ วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
จากการที่ปลูกฝิ่นวันนี้นี่คือมันเป็น ด้วยจิตวิญญาณของ พวกเราทั้งหมดนี่คือ มันเป็นกาแฟไปแล้ว หายใจเข้าก็ต้องกาแฟหายใจออกก็ต้องกาแฟ
ทั้งดีใจทั้งชื่นใจตรงที่อย่างน้อยที่สุดพวกเราเป็นโอเคละเป็นกลุ่มเกษตรกรเล็กๆในหมู่บ้านที่ไกลๆยากจนแต่เราสามารถที่จะเริ่มสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติได้ตรงนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่นอกจากว่าความเป็นอยู่ของพวกเราดีขึ้น แล้วเราได้มีโอกาสมีส่วนร่วมในการที่จะสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทย ตรงนี้ที่เราภูมิใจมาก